สวัสดีครับกลับมาพบกับบาสณัฐวัฒน์นะครับ วันนี้นะครับ ก็มีภารกิจหลักสำคัญนะครับ ในการไปส่งเจ้ารถ Nissan Teana 2.5 XV นะครับ ปี 16 คันนี้นะครับ คันนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้างามๆเลยนะครับ ดูวิดีโอคอลนะครับ ดูรถให้ผม เปิดกล้องให้ดูรถภายในภายนอกนะครับ ไม่ถึง 5 นาทีนะครับ แล้วก็ได้ตัดสินใจ โอนเงินจอง แล้วก็โอนเงิน มัดจำมาครึ่งหนึ่งนะครับ ในการซื้อรถคันนี้นะครับ ด้วยความเชื่อมั่นเชื่อใจในบริษัท โชว์รูมของเรานะครับ ต้องกราบขอบพระคุณมากนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะนำรถ Teana คันนี้ไปส่งที่จังหวัดโคราชนะครับ ลูกค้านัดหมายไว้ตอนเที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงเช้าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะออกเดินทางกันแล้วนะ ก็รถ ในโชว์รูมของเรานะครับ คัดแต่รถที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ได้รับความไว้วางใจนะครับ จากลูกค้ามายาวนานกว่า 20 ปี ชื่อเสียงของรถบ้านคุณฉัตรชัยเรานะครับ ไม่ทำให้คุณลูกค้าผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็รับประกันได้ครับ ทางเราก็มีบริการหลังการขายอยู่แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ บรรยากาศการเดินทางจากกรุงเทพไปจังหวัดนครราชสีมาครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ คุณลูกค้านะครับ ก็ จองมาเมื่อวานนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ไปส่งรถเลยที่โคราชนะฮะแล้วพบกันครับ เดินทางกันเลย
ไม่เป็นใจต้องน้ำมันหล่อลื่นฟิวเรียลของบางจากที่มี Race Propex เทคโนโลยีระดับโลกช่วยปกป้องเครื่องยนต์ทุกสภาพอากาศ
แรงต่อไม่รอใคร ฟรีหูฟังอัจฉริยะมูลค่า 1,250 บาท เมื่อซื้อรุ่นสังเคราะห์แท้ 100%หรือรุ่นกึ่งสังเคราะห์ฟรี
อ๋อ
ผู้ประกันตนโดยเร็วที่สุด
ครับตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าสู่จังหวัดโคราชนะครับ ตอนนี้อยู่เส้นบางปะอินแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ ไปโผล่ไหนนะฮะ ไปออกสระบุรี นะ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนนะ โอเค ลุย
กสทช เปิดเผยว่า ที่ประชุมกสท.
และแล้วก็มาถึงจุดหมายปลายทางนะครับ เดี๋ยวเราไปชมไปหาลูกค้ากันนะครับ เพื่อที่จะส่งมอบ
จอดบนเลย
เอาบนนู้นเลยนะเนี่ยโอเคครับ
ลมเดีย
สวัสดีครับเฮีย ขอบคุณมากเลย ครับ
เป็นพรมเลยเนาะ
เป็นผมเลยครับ
เดี๋ยว คนที่จอดรถผมก็เลยนะ คุณทำบ้านมาด้วยเดี๋ยวผมเที่ยว
สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮียสมบูรณ์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้นะครับก็มาถึงจุดมุ่งหมายนะครับที่ อำเภอโนนสูงจังหวัดโคราชครับนำรถ Nissan Teana 2.5 XV นะครับมาส่งกับทางเฮียสมบูรณ์นะครับ อยากจะสอบถามเฮียสมบูรณ์นิดนึงนะครับ ว่า ทำไมถึงเลือกซื้อกับเราแล้ว ตอนที่เฮียโทรมาหาผมแล้วทำไมถึงเชื่อใจถึงขนาดนี้ว่าวิดีโอคอลกันแค่
อืม
5 นาทีแล้วถึงตัดสินใจจองแล้วซื้อรถเลยนะครับภายใน 2 วันเท่านั้นนะฮะ
ครับ ก็ ชอบใจตรงที่ว่า
ครับ
คุยง่าย
ครับ
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ พูดคุยสักหน่อยก็พอจะรู้ว่า น่าจะโอเคอะ คือหลายๆทางก็คือ ดูจาก การพูดดูความน่าเชื่อถือ เราก็เลยไว้วางใจก็เลยตัดสินใจเลย
ครับก็เฮียก็มีหาข้อมูลทาง สื่ออินเทอร์เน็ตมาก่อนแล้วใช่ไหมครับถึงทางนิสสันหรือว่ารถบ้านคุณชัยของเรา
ก็เปิดดู
เปิดดู YouTube
คร่าวๆครับพอดีกับมีโรคประจำตัว
อ๋อ อ๋อครับผม
ก็เลยเปลี่ยนรถ
พอดี
เหตุผลก็แค่ตรงนั้นแหละ
ก็พอวิดีโอคอลก็ดูรถแล้วก็ เชื่อมั่นนะฮะ
ครับ ครับเชื่อมั่นเชื่อมั่น
ครับผม ครับก็ผมก็ขอกราบขอบพระคุณเฮียมากๆนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับแล้วก็หวังว่าในโอกาสหน้าจะมีโอกาสรับใช้เฮียอีกนะฮะ
อืมครับ ครับขอบคุณครับ ครับครับผมครับครับ
ครับขอบคุณครับผม
ครับ